สรุปผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ สำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองบึงกาฬ ตั้งอยู่ที่ถนนบึงกาฬกลางบึงสวรรค์ ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดบึงกาฬ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและปรัชญาคิดเป็น อัตลักษณ์ ผู้เรียนมีความขยัน เอกลักษณ์ สถานศึกษาส่งเสริมอาชีพเพื่อการมีงานทำ โดยมีวิสัยทัศน์ให้ประชาชนอำเภอเมืองบึงกาฬได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำเนินชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21 ผลงานและความภาคภูมิใจของสถานศึกษา ปีพุทธศักราช 2560 ได้รับโล่รางวัลเกียรติคุณบ้านหนังสือชุมชนบ้านโพธิ์ทองระดับดีเด่น อันดับหนึ่งระดับประเทศ ปีพุทธศักราช 2561 ได้ผ่านการอบรมหลักสูตร Nature Farming ของมูลนิธิ MOA ที่ประเทศญี่ปุ่น ปีพุทธศักราช 2562 ได้รับโล่รางวัลพระราชทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ในการประกวดเดินสวนสนาม เนื่องในวันสถาปนายุวกาชาดไทย จากสภากาชาดไทย ได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบจังหวัดบึงกาฬ จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬ ได้รับรางวัลห้องสมุดประชาชนดีเด่น ประเภทห้องสมุดประชาชนจังหวัด จากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผลงานและความภาคภูมิใจด้านบุคลากรของสถานศึกษา นางนิชยาคำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ปีพุทธศักราช 2560 ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นบุคลากรดีเด่น คนดีศักดิ์ศรีแห่งสป.จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2562 ได้รับการยกย่องเป็นผู้มีผลงานดีเด่น ต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือของกระทรวงศึกษาธิการ ประเภทผู้บริหาร นางรัศมีอืดผา ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ปีพุทธศักราช 2556 ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ คนดีศักดิ์ศรีสป.จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2563 ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณอาสาสมัครดีเด่นแห่งชาติ จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายสุวัฒน์ สิงห์บริคัน ครูกศน.ตำบล ปีพุทธศักราช 2561 ได้รับการคัดเลือกบุคคลเข้ารับการอบรมเกษตรธรรมชาติระดับสูง ระดับประเทศ และผ่านการอบรมหลักสูตร Nature Farming ของมูลนิธิ MOA ที่ประเทศญี่ปุ่น ภายใต้การบริหารงานโดย นางนิชยาคำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ปัจจุบัน กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬมีบุคลากรจำนวน 30 คน แยกเป็นข้าราชการครู 3 คน ข้าราชการพลเรือน 1 คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน 2 คน ครูกศน.ตำบล 18 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน 1 คน ครูผู้สอนคนพิการ 2 คน เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล 2 คน และบรรณารักษ์จ้างเหมา 1 คน กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2564 ดังนี้ ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬได้ดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ให้กับประชาชนอำเภอเมืองบึงกาฬผู้ที่พลาดโอกาสทางการศึกษา โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบวิธีเรียนกศน.การเรียนแบบเรียนรู้ด้วยตนเอง การพบกลุ่ม และการศึกษาออนไลน์ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้วยรูปแบบที่หลากหลาย กระบวนการลูกเสือยุวกาชาดในการพัฒนาผู้เรียนทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และสังคม มุ่งเสริมเจตคติคุณค่าชีวิต ปลูกฝังคุณธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักและเข้าใจตนเอง สร้างจิตสำนึกในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนทั้งในระดับสถานศึกษาและระดับชาติ จัดการศึกษาแบบเทียบระดับการศึกษาให้กับประชาชน ตลอดจนออกคุณวุฒิให้กับผู้สำเร็จการศึกษา เพื่อใช้ในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพ ซึ่งในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 มีเปอร์เซ็นต์ผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ 82.2% จากจำนวนผู้ลงทะเบียนเรียนทั้งสิ้น 1,936 คน นอกจากนั้น กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬได้คะแนนเฉลี่ยผ่านเป้าหมายขั้นสูง และมีเปอร์เซ็นต์ผู้เข้าสอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ NNET คิดเป็นร้อยละ 82.02% ซึ่งอยู่ในลำดับที่ 1 ของสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 มีผู้ลงทะเบียนเรียนทั้งสิ้น 1,938 คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 35 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 798 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 1,105 คน ด้านการจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬได้ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่องให้กับนักศึกษาและประชาชน มุ่งเน้นให้กลุ่มเป้าหมาย สามารถนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาไปใช้ในการประกอบอาชีพ สนับสนุนการฝึกอาชีพเพื่อการมีงานทำ Reskill Upskill พัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ยึดหลักความสอดคล้องกับความต้องการและความจำเป็นของกลุ่มเป้าหมาย เป็นไปตามสภาพบริบทชุมชนและสังคม รวมถึงนโยบายของทางราชการ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยยึดหลักความสอดคล้องกับศักยภาพและความพร้อมของผู้เรียน ความหลากหลายตามความแตกต่างของกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งบูรณาการปรัชญาคิดเป็น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ตามความเหมาะสม ในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน เพื่อให้บุคคลสามารถเผชิญสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เน้นให้บูรณาการความรู้และทักษะของผู้เรียนที่มีอยู่ สามารถนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืน ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เน้นการให้เพิ่มความรู้ ความสามารถ และทักษะประกอบอาชีพ เพื่อให้เข้าสู่อาชีพ พัฒนาอาชีพของตนเอง โดยพิจารณาความต้องการในการเรียนของแต่ละบุคคล กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทุกตำบล เช่น ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์เรียนรู้กกกบึงกาฬ แหล่งเรียนรู้วัฒนธรรม แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเป็นต้น ด้านการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬมีห้องสมุดประชาชนเดิมชื่อว่าห้องสมุดประชาชนอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2531 และเมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2554 อำเภอบึงกาฬได้มีพระราชบัญญัติจัดตั้งเป็นจังหวัดบึงกาฬและห้องสมุดประชาชนอำเภอบึงกาฬก็ได้ยกฐานะเป็นห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายดำเนินการจัดกิจกรรมโดยบรรณารักษ์ชำนาญการบรรณารักษ์จ้างเหมาพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬมีกิจกรรมที่หลากหลายเน้นการส่งเสริมองค์ความรู้ต่างๆผ่านประสบการณ์ตรงที่ได้ประสบในชีวิตประจำวันเช่น โครงการบ้านหนังสือชุมชนต้นแบบบ้านโพนทองซึ่งได้รับรางวัลระดับดีเด่นอันดับหนึ่งระดับประเทศเมื่อปีพุทธศักราช 2560 โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาเรียนรู้โครงการส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์โครงการ 2 เมษายนวันรักการอ่านโครงการจังหวัดเคลื่อนที่โครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่โครงการนั่งที่ไหนอ่านที่นั่นในที่สาธารณะร้านเสริมสวยมีจำนวน 5 แห่งจัดกิจกรรมโดยการหมุนเวียนสื่อและการทำกระเป๋าหนังสือโครงการอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านโดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 60 คนแยกเป็นตำบลละ 5 คนมีหน้าที่คอยช่วยเหลืองานส่งเสริมการอ่านเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นต้น จากผลการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬได้รับรางวัลห้องสมุดประชาชนดีเด่นประจำปี 2562 ของสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้านการจัดการศึกษาตามพระราชดำริและน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมมหาชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ในการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดำเนินการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ประชาชน ส่งเสริมหมู่บ้านการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทและเผยแพร่องค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อให้บุคลากรนักศึกษากศน.และประชาชนได้ตระหนักรู้การเกิดพัฒนาคุณภาพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนางนิชยาคำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ พร้อมด้วยนายสุวัฒน์สิงห์บริคัน ครูกศน.ตำบล ได้รับคัดเลือกให้ไปศึกษาดูงานที่มูลนิธิ MOA ประเทศญี่ปุ่น ณ ฟาร์มโอฮิโตะ เมืองอิซุโนคุอิชิ จังหวัดชิซุโอกะ เป็นฟาร์มที่ใช้ในการวิจัยและเผยแพร่เกษตรธรรมชาติ นำองค์ความรู้มาสู่การปฏิบัติ โดยจัดทำแปลงเกษตรธรรมชาติ ปลูกผักปลอดสารพิษ ไร้สารเคมี ขยายองค์ความรู้ให้บุคลากรกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ นำไปสู่ศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ4แห่ง สามารถขับเคลื่อนขยายผลทั้ง 12 ตำบลประสบผลสำเร็จ และดำเนินชีวิตได้ สามารถจัดตั้งตลาดเกษตรธรรมชาติวิถีพอเพียง นำผลผลิตทั้ง 12 ตำบล ที่กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬได้ส่งเสริมสู่ตลาดเกษตรธรรมชาติ หน้ากศน.อำเภอเมืองบึงกาฬทุกวันพุธ นำผลผลิตจำหน่ายให้ประชาชนได้บริโภคพืชผักที่ไร้สารพิษ ทานอย่างมีความสุข ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เพื่อพัฒนาชุมชนร่วมกับหน่วยงานอื่นๆอย่างสม่ำเสมอ ด้านการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการจัดการศึกษาและบริหารจัดการ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการบริหารจัดการในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น การลงทะเบียนเรียนนักศึกษาผ่านระบบ ITW51 การลงทะเบียนเรียนออนไลน์ การตัดงบประมาณผ่านระบบ e-budget การรับส่งหนังสือราชการผ่านระบบ e-office การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐผ่านระบบ EGP การรายงานผลการดำเนินงานผ่านระบบ DMIS ตลอดจน กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬได้มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์เพื่อใช้ในการสื่อสารภายในองค์กรให้รวดเร็ว ท่วงทันต่อเหตุการณ์ในการมอบหมายภาระงาน และจัดทำเพจกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬในการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร กิจกรรมของกศน.ให้ประชาชนได้รับทราบอย่างสม่ำเสมอ ด้านการจัดการศึกษาออนไลน์ การพัฒนาระบบออนไลน์ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬได้จัดการศึกษาออนไลน์ให้กับนักศึกษาผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Facebook Line Google Classroom Google Form เพื่อให้นักศึกษาได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา คณะครูและบุคลากรได้มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้าอบรมการพัฒนาระบบออนไลน์ พัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน และมุ่งให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเอง เต็มตามศักยภาพ เพื่อนำองค์ความรู้มาถ่ายทอดให้กับผู้เรียน ด้านการพัฒนาบุคลากร ด้าน Digital Literacy คณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬได้เข้าอบรมในการพัฒนาความสามารถด้าน Digital Literacy จากหน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำองค์ความรู้มาถ่ายทอดให้กับผู้เรียน เห็นได้จากโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งกศน.ตำบลได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาเครือข่ายเศรษฐกิจสู่ชุมชน ในระดับตำบลหลักสูตร Digital Literacy เพื่อให้เกิดการรับรู้ การเข้าใจดิจิทัล สิทธิและความรับผิดชอบ การเข้าถึงสื่อดิจิทัล การสื่อสารยุคดิจิทัล ความปลอดภัยในยุคดิจิทัล และการต่อยอดสร้างอาชีพในการค้าขายออนไลน์ผ่านระบบอีคอมเมิร์ซให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ด้านการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ นอกจากจะดำเนินงานโดยคณะครูและบุคลากร ภาคีเครือข่ายยังมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาดังกล่าว อาทิเช่น เป็นวิทยากรให้ความรู้ในโครงการต่างๆ ที่กศน.ตำบลหรือกศน.อำเภอจัดขึ้น ให้บริการสถานที่อำนวยต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนทุนทรัพย์ในการจัดกิจกรรม มอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษากศน.ตลอดจนร่วมประชุมวางแผนในการกำหนดทิศทางหลักสูตรของกศน.อย่างเสมอมา ด้านการจัดกิจกรรมกศน.งามตาประชาชื่นใจ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ มีสถานที่ที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้เป็นกศน.ตำบลจำนวน 12 แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนจำนวน 10 แห่ง ซึ่งในแต่ละปีมีงบประมาณการซ่อมแซมฟื้นฟูอาคาร ตลอดจนแหล่งเรียนรู้ให้สะอาดปลอดภัยสวยงาม จัดมุมบริการมีจุดเช็คอิน เพื่อตอบสนองนโยบายกศน.ว้าว มีการประกวดกศน.ตำบล 5D พรีเมียม เพื่อส่งเสริมให้กศน.ตำบลมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ตลอดจนบุคลากรให้บริการกับประชาชนด้วยไมตรีจิต ให้เหมาะสมกับกศน.งามตา ประชาชื่นใจ ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องการส่งเสริมการรู้หนังสือไทย กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้จัดกระบวนการเรียนรู้หนังสือไทย ให้กับผู้เรียนที่ลืมหนังสือ หรือผู้ไม่รู้หนังสือ ตามหลักสูตรการรู้หนังสือไทย พุทธศักราช 2557 ดำเนินการโดยครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน มุ่งเน้นการอ่านและเขียนคำ หลักการสะกดคำ ตามหลักการอ่านและเขียนจากเนื้อเรื่องต่างๆ เรียนรู้คำหลักได้อย่างน้อย 989 คำ ตลอดจนมีการเรียนรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์เบื้องต้น ในพื้นที่ตำบลที่ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนรับผิดชอบ และมีการรายงานผู้ผ่านการรู้หนังสือไทยให้กับผู้บริหารทราบ ด้านกิจกรรมเด่น Best Practice ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองบึงกาฬได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ช่วยเหลือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยสนับสนุนงบประมาณการพัฒนาอาชีพและนวัตกรรมที่ใช้ในชุมชนเป็นฐาน ภายใต้โครงการพัฒนาอาชีพผลิตภัณฑ์จากกกและผือ พื้นที่ชุ่มน้ำโลกกุดทิง ต่อยอดสู่โครงการยกระดับหัตถกรรมไทยสู่สากล ณ บ้านโพทอง กศน.ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจของชุมชน ราคายางพาราเริ่มลดลงเรื่อยๆ ทำให้รายได้ของครัวเรือนลดลง ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไม่พอ การดำรงชีพมีปัญหา ส่วนใหญ่จะมีอาชีพทางการเกษตร เมื่อหมดฤดูทำนาก็จะรวมตัวกันในการผลิตเสื่อจากกกและผือ ชุมชนมีแนวความคิดในการที่จะนำกกและผือที่เป็นทุนทางธรรมชาติ ที่มีอยู่ตามพื้นที่ชุ่มน้ำโลกกุดทิง และแหล่งน้ำในชุมชน ประกอบกับชุมชนมีความต้องการ แรงบันดาลใจที่จะทำอาชีพเสริม มีปราชญ์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สามารถถ่ายทอดความรู้ได้ โดยนำกกและผือมาทอเป็นเสื่อเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้ มีบางครัวเรือนทำเป็นอาชีพ จึงเกิดแนวความคิดที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ แปรรูปเป็นสิ่งของเครื่องใช้ มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้น แต่ชุมชนต้องได้รับการฝึกทักษะอาชีพสู่การพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้ได้ตามมาตรฐานสากล และยังขาดเงินทุนทรัพย์ในการพัฒนาอาชีพ ชุมชนจึงได้รวมกลุ่มคนที่มีความสนใจในอาชีพเดียวกันขึ้น เพื่อสร้างอาชีพให้เกิดขึ้นในชุมชน มีรายได้เสริมในครัวเรือน และพัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชน และเป็นต้นแบบแก่ชุมชนอื่นๆต่อไป ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. เสนอโครงการทางเว็บไซต์ต่อกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เพื่อพิจารณาอนุมัติ 2. สถานศึกษาเตรียมความพร้อมและสร้างความเชื่อมั่นแก่กลุ่มเป้าหมาย ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย 3. ค้นหาและคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายตัวจริง 4. วิเคราะห์ชุมชน 5. จัดทำแผนการดำเนินงาน กำหนดบันไดผลลัพธ์ของโครงการ ดำเนินงานตามบันไดผลลัพธ์ 6. สถานศึกษามีการพัฒนาความร่วมมือกับองค์กรในชุมชน 7. ติดตามประเมินผลการจัดกิจกรรมตามบันไดผลลัพธ์ทุกกิจกรรม 8. รายงานผลการดำเนินงานต่อหน่วยงานต้นสังกัดและกสศ. 9. ถอดบทเรียน ความสำเร็จที่เป็นจุดเด่นของโครงการ 1. มีผลิตภัณฑ์จากกกและผือที่หลากหลายได้มาตรฐาน 2. มีศูนย์ฝึก ศูนย์สาธิต ศูนย์จำหน่าย แหล่งเรียนรู้เรื่องผลิตภัณฑ์จากกกและผือ 3. ขยายความรู้และทักษะการแปรรูปเพิ่มขึ้น 4. พัฒนาหลักสูตรผลิตภัณฑ์จากกกและผือ 5. พัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 6. สามารถจำหน่ายสินค้าออนไลน์ทางเพจกกกบึงกาฬ Facebook Shopee และ Lazada รางวัลแห่งความสำเร็จของโครงการกิจกรรม ได้รับการพิจารณาจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ. ให้เป็นโครงการต้นแบบการพัฒนาอาชีพโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน 1 ใน 4 ภูมิภาคทั่วประเทศ เพื่อขยายผลแก่หน่วยงานพัฒนาอาชีพอื่นๆต่อไป เผยแพร่ผลงานทาง YouTube และถ่ายทำหนังสั้นเรื่องกกกบึงกาฬ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ